สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 9 กันยายน โดยโค้ชฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ สุดจี๊ดเลยก็ว่าได้เมื่อเอ็มเบโมที่ 2 ในการวิ่งเร็วสุดในพรีเมียร์ลีกในช่วงซีซั่นนี้ โดยการนี้ไบรอันเอ็มเบโมเป็นที่ 2สำหรับการวิ่งได้เร็วที่สุดต่อ 1 จังหวะในการเล่นของพรีเมียร์ลีกซีซั่น 2025 โดยอันดับที่ 1 ก็คือแจ็คสันชัชชูอาจากทางด้านของฝั่งวูฟโดยไบรอันเอเบโมดารุของฝั่งแมนยูครองอันดับที่ 2สำหรับชาร์จการวิ่งได้เร็วที่สุดก็คือต่อ 1 จังหวะในการเล่นของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาล 2025 หลังจากที่เขาเคยทำความเร็วได้อยู่ที่ 36.36 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเกมที่เจอกับทางด้านของฝั่งฟูแล่มสำหรับทางด้านของอันดับ 1 ตกเป็นของแจ็คสันชัชชูอัลฟูลแบ็กวูฟแฮมตันวันเดอร์ที่เคยวิ่งด้วยความเร็ว 37.30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเกมกับเอฟเวอร์ตันขณะที่อันดับ 3 ได้แก่แดนเจมส์ปีกของทางด้านลีดส์ยูไนเต็ดที่ทำได้ 36.14 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเกมกับนิวคาสเซิลในครั้งนี้ทั้งนี้ในหน้าประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกการวิ่งได้เร็วที่สุดต่อ 1 จังหวะการเล่นก็คือช็อตที่มิกกี้ฟานเดอร์เฟนเคยวิ่งด้วยความเร็ว 37.38 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตอนเล่นให้กับทางด้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์ในเกมที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดเมื่อช่วงเดือนมกราคมปี 2024 ในครั้งนี้ที่ได้เห็นนั่นเองนะก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันเอ็มโมของเรานะผมจวนจี๊ดบอกได้เลยนะว่าไม่มีใครจะสามารถหยุดเขาไว้ได้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับเคนสวนโอเว่นธุระไม่ใช่ทำไมต้องเผือกด้วยจ๊ะเมื่องานนี้โอเว่นหน้าหงายกันเลยทีเดียวนะฮะเมื่ออดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษดูเป็นคนที่วงการไม่ค่อยชอบขี้หน้าเมื่อล่าสุดนั้นถูกแฮร์รี่เคนดาวยิงรุ่นน้องถอนงอกซะอย่างนั้นเหตุผลจากการพูดพิงลามปามถึงครอบครัวโดยหาใช่ธุระของเบบี้โกไม่เจ้าของบอลลงดอร์หนึ่งสมัยไปร่วมพูดในพอดแคสต์ของริโอเฟอร์ดินานด์พรีเซนต์วิจารณ์เคนว่าโหยหาแชมป์จนเกินเหตุแทนที่จะอดทนเล่นให้กับสเปอร์ต่อไปเพื่อจะไล่ล่าสถิติในการพังตาข่ายสะสมมากที่สุดบนพรีเมียร์ลีกอังกฤษแต่เลือกย้ายสู่บาเยิร์นมิวนิกซะอย่างนั้นแล้วไม่เพียงแค่กัปตันทีมชาติอังกฤษที่ต้องปรับตัวกับสิ่งแวดล้อมใหม่นะแต่ยังคงสร้างเงื่อนไขให้ลูกเมียตามไปด้วยอยู่ที่นครมิวนิกเปลี่ยนโรงเรียนกลางคันในครั้งนี้ซึ่งแน่นอนว่าประเด็นดังกล่าวเข้าหูหอกในวัย32ปีรายนี้จึงชี้แจงเรื่องดังกล่าวว่าหากวิจารณ์แค่ตัวเขายังพอจะรับได้แต่ลามปามไปถึงลูกเมียแบบนี้โอเว่นดูไม่มีความเป็นผู้ใหญ่นะสักแต่พร่ำจนล้ำเส้นแบบนี้ไม่โอเคผมเองก็ได้ฟังที่เขาพูดเหมือนกันการเปิดปากระหว่างงานความแถลงความพร้อมก่อนจะพบกับเซอร์เบียในวันที่ 9 กันยายนศึกเวิลด์คัพ 2026 ในรอบคัดเลือกโซนยุโรปทุกคนต่างก็มีความคิดเห็นเป็นของตัวเองผมอาจจะเคยใช้เวลาร่วมกับแกมาบ้างนะแต่ก็ไม่ได้สนิทสนมมากพอเอาเข้าจริงๆเขาก็เป็นยอดแข้งของพรีเมียร์ลีกอังกฤษและก็ทีมชาติอังกฤษด้วยดังนั้นก็นับถือแกในด้านของผลงานแต่เหนือสิ่งอื่นใดแล้วแกก็ควรจะสำเนียกดีนะว่าเส้นทางอาชีพของผู้เล่นแต่ละคนนั้นมันต่างกันทุกคนเลือกเส้นตัดใจเลยว่ามีแรงจูงใจที่ต่างกันในครั้งนี้ก็ทราบดีว่าแกเป็น ในทำนองที่ผมเนี่ยโหยหาแต่ถ้วยรางวัลแต่ความเป็นจริงคือผมอยากโลดแล่นในการเล่นฟุตบอลระดับสูงไปให้นานที่สุดเท่าที่สามารถจะทำได้ภาพรวมออกมาก็น่าพอใจมากเมื่อผ่านเกมใหญ่ๆได้แชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันเกมใหญ่แชมเปี้ยนลีกและก็รอบก่อนรองคลับเวิลด์คัพส่วนตัวผมเองก็รู้สึกดีว่าผมนั้นพัฒนาขึ้นฐานะที่เป็นผู้เล่นผลักดันขีดความสามารถตนเองด้านการทำประตูเอาเข้าจริงๆก็เซ็งเหมือนกันต้องมาได้ยินคนที่วิจารณ์เราในทางที่ไม่โอเคแต่การตัดสินใจที่เกิดขึ้นมันก็ดีที่สุดแล้วต่อผมและก็มีความสุขดีที่ได้ลงไปทำเวลานี้ใต้ชายคาบาเยิร์นมิวนิกเองนั้นก็ปลื้มที่สุดแล้วโอเว่นก็คืออดีตผู้เล่นลูกหม้อลิเวอร์พูลที่ก็แทบจะไม่ถูกเชิญไปเล่นเกมการกุศลของอดีตแข้งหงแดงลิเวอร์พูลเพราะครั้งหนึ่งโหยหาแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษจงลงเอยกับแมนยูอดีตตัวฉกาจทั้งพูดจาแดกดันทีมเก่าจนพวกพ้องไม่น่าคบแฟนบอลเดอะคอฟก็ยี้อีกต่างหากในครั้งนี้เป็นว่างานนี้นะผมไมเคิลโอเว่นนะฮะ ก็โดนทางด้านของแฮร์รี่เคนขุดเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นต่างก็มีดีต่างกันเพราะฉะนั้นเส้นทางใครเส้นทางมัน เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงบริโอว่าย่อ ให้โอนาน่าไปสักทีในครั้งนี้เมื่องานนี้ทางด้านของบริโอเฟอร์ดินานด์นักวิเคราะห์ TNT Sport ขอบคุณกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยให้นายด่านจอมหวือองเดรโอนาน่าออกไปจากชายคาโอลด์แทฟฟอร์ดสักทีเพราะตลอด 2 ปีซึ่งร่วมงานกันพิสูจน์แล้วว่าล้มเหลวอย่างมากโดยโอนาน่าเองก็คือมรดกจากอดีตผู้จัดการทีมเอริกเทนฮากซื้อแพงถึง 47 ล้านปอนด์จากอินเตอร์มิลานเมื่อซัมเมอร์ปี 2023 ทว่าผลลัพธ์ที่ได้คือหายนะจนมาหลุดตัวจริงซีซั่นใหม่ในยุคของเฮดโค้ชรูเบน อาโมริมกระทั่งการมาถึงของเซนเนอร์บราเมนโกใหม่จากรอยัลอันทเวิร์ปบีบมือกาวนะผมวัย 19 ปีรายนี้ให้ย้ายออกไปเล่นแบบยืมตัวแก่แทรบซอนสเปอร์แห่งซูเปอร์ลีกาตุรกีทั้งฤดูกาล 2025 เรียกว่าแบบรับค่าจ้างเรทเดิมแถมมีรายได้เสริมจากค่าเซ็นสัญญาและก็โบนัสต่างๆรอเพียงแค่การประกาศอย่างเป็นทางการในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นโดยบทสรุปที่ออกมาทำให้อดีตประการหลังทัพปีศาจแดงเองนั้นโล่งอกว่าทีมหมดภาระแล้วในครั้งนี้ยังไงซะก็ยังคงต้องหยิบเรื่องของเขาถกกันอีกทำไมคุณคิดว่ามันจำเป็นต้องมีการถกเถียงกันหรือยังไงการเปิดปากผ่านบริโอเฟอร์ดินานด์พรีเซนต์เอาตนเองคิดแทนโอมานเบอร์ดา CEO ของสโมสรผมคิดว่าเขาพูดถูกแล้วว่าจะไม่มีนักเตะที่ไม่คู่ควรกับสโมสรฟุตบอลให้อยู่อีกต่อไปแมนยูเองนั้นจะไม่มีนักเตะที่ไม่เก่งพอทำผลงานได้ไม่ดีพอหรือไม่ใช่คนที่เหมาะสมกับสโมสรฟุตบอลอีกแกจะไม่ปล่อยให้ผู้เล่นทรงดังกล่าวนั้นอยู่แถวนี้เหมือนกับกลิ่นเหม็นคิดว่าสโมสรเราเจอเรื่องแบบนี้มานานเกินไปแล้วที่ผ่านมาถูกบังคับให้เก็บนักเตะเอาไว้เพราะว่าสถานการณ์ทางการเงินนั้นย่ำแย่เลยทีเดียวทำให้เรานั้นมีนักเตะส่วนเกินยังคงต้องเลี้ยงพวกเขาเอาไว้ทนเบื่อหน้ากันไปในครั้งนี้และก็ต้องทนทุกข์ทรมานกับนักเตะเหล่านี้โดยแมนยูเองก็ปล่อยนักเตะค่าจ้างแพง 5 คนออกไปในเวลานี้แล้วได้แก่อาริอันโดกานาโชจากเชลซี อันโทนีจากเรอัลเบติสขณะที่ราซุสฮอยลุนกับนาโปลีแบบเช่ายืมมาคาร์แรดฟอร์ดยืมตัวและก็จดอนซานโชก็ยืมตัวในครั้งนี้เช่นเดียวกันนะก็เป็นว่างานนี้นะผมเรียกว่าว่ายย่อท่วมหัวเลยก็ว่าได้นะฮะที่เห็นองเดรโอนานั้นย้ายสักที เรามาดูข่าวต่อมากันครับ หารัยังไงใจไม่แข็ง สติแตกอย่างแน่นอนเซนเนอร์ปราเมนกับความกดดันที่จะเฝ้าเสาให้กับแมนยูในครั้งนี้จะไหวหรือจะไม่ไหว เมื่องานนี้ว่าด้วยเรื่องของ ทนายทวารของแมนยูหลังการมาของเซนเนอร์ปราเมนอาร์สไตล์บอยิเดียที่ลงตัวจริงในพรีเมียร์ลีกตลอดทั้ง3นัดที่ผ่านมายังคงสร้างความอุ่นใจไม่ได้เลยเฉพาะอย่างยิ่งการป้องกันลูกเตะมุมส่วนทอมฮีตันยังไงก็ต้องจองมือ3พลังทำหน้าที่เป็นคู่ซ้อมให้รุ่นน้องเป็นหลักอยู่แล้วดังนั้นมือหนึ่งก็คือนายทวารคนใหม่ที่ค่าตัว 18.1 ล้านปอนด์ค่อนข้างแน่นอนอยู่แล้วอย่าลืมนะว่าประตูผีในวัย 23 กะรัตผู้นี้ยังไม่เคยมีประสบการณ์นอกลีกมาก่อนเลยแถมยังไม่เคยลงเฝ้าเสาให้กับทางทีมชุดใหญ่ในครั้งนี้เพิ่มเติมอีกต่างหากโดยสถิติต่างๆทั้งจำนวนในการเซฟบอลการออกไปตัดลูกกลางอากาศการออกบอลด้วยเท้าและการป้องกันจุดโทษอาจจะดูสวยหรูจนดูมีความหวังแต่การที่เป็นมือหนึ่งในโรงพยาบาลบ้าหลังคาสีแดงแห่งเมืองแมนเชสเตอร์บอกได้เลยนะว่าบันเทิงระเบิดยิ่งกว่าการเฝ้าเสาให้กับทีมไหนๆในโลกใบนี้เลยก็ว่าได้สมรภูมิแข้งพรีเมียร์ลีกอาจจะมีนทวารแจกเบลเยียมนะฮะที่เคยโด่งดังมาแล้วยกตัวอย่างเช่นซิมงมิโยเร่จิโบโกรตัวหรือว่ามัชเทลแต่ว่าทั้ง3คนนี้ล้วนแล้วผ่านประสบการณ์สยองขวัญมาก่อนไม่ใช่มาแล้วเปรี้ยงป้างทันทีน้องมินนี่แจ้งเกิดกับซันเดอร์แลนด์จนลิเวอร์พูลต้องมาเอาตัวเข้าไปในปี 2013 แต่สุดท้ายก็ไม่ใช่นายประตูที่เหมาะสมของหงแดงอยู่ดีทิโบโกรุตัวก็ถูกเชลซีส่งไปฝึกวิชาคนครึ่งผีครึ่งคนมากับแอตเลติโกมาดริดก่อนถึง3ฤดูกาลจนพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเจ๋งจริงจึงถูกดึงกลับมาเพื่อจะแย่งมือหนึ่งจากปีเตอร์เช็คในตอนนั้นส่วนนายทวารของฟอเรสผู้เป็นเจ้าของรางวัลถุงมือทองคำพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลล่าสุดก็เคยผ่านวิบากกรรมในครั้งนี้มาก่อนทั้งสิ้นมัชเชลเองก็ยึดตำแหน่งตัวจริงของนิวคาสเซิลไม่สำเร็จจนต้องระเหตุไปเก็บพลังค่าพลังกับนักของสตาร์บรูคในลีกเอิงอยู่หลายปีกว่าเจ้าป่าจะคว้าตัวมาร่วมทีมอายุพี่แกก็ปาไปเลข3ในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยโดยโปรแกรม5นัดแรกของเซนเนอร์ราเมนในพรีเมียร์ลีกอังกฤษถือว่าน่าหนักใจยิ่งนักเริ่มจากบุกไปเยือนเอทีอาร์สเตเดียมของอริร่วมเมืองตามมาด้วยเชลซีที่โอลด์แทฟฟอร์ดหลังจากนั้นต้องออกไปเยือนเบรนฟอร์ดและก็เจอซันเดอร์แลนด์ในบ้านซึ่งอาจจะดูเหมือนจะเบาหน่อยแต่ศึกแดงเดือดที่แอนฟิลด์วันที่ 19 ตุลาคมนี่แหละครับที่ต้องเจอกับดาวยิงตีนระดับพระกาฬอย่างโมซาร่าโอโกอิกิดิเก้โคดี้กักโปและก็อาจจะรวมไปถึงอเล็กซานเดอร์อีซักเขาบอกว่าเซนเนอร์บราเมนนั้นจะไม่เจอกับความกดดันหนักขนาดนี้ถ้าคนที่เขาเข้ามาแทนไม่ใช่องเดเรโอนาน่าซึ่งในทวันสายพันธุ์ผีบ้านะครับผม เรียกว่าสถาปนาตัวเองเป็นนายทวารที่ห่วยแตกที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของแมนยูเลยก็ว่าได้ เขาจึงเดินทางไปที่โรงพยาบาลบ้าแห่งความฝัน พร้อมกับความคาดหวังแถมจะถูกจับจ้องเป็นพิเศษอย่างจงหนักเลยก็ว่าได้ในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงครับ ขอบคุณทุกคนตามที่ชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ